เฮ้ยเดียวเฮ้ยเดียวเฮ้ยเดียวเฮ้ยเดียเฮ้ยวเฮ้ยเดียวเฮ้ยเดียววเฮ้ี้เฮ้ยเดียยวเฮ้ยเดียวเฮ้ยเดียวเฮ้ยเเฮ้ยว้ยเดียวเฮ้ยเดียวเฮ้ยเด้ยเเฮ้วเเดียวเด้ยเดียวียวเเดียวียวเฮ้ยเดีเฮ้ยว้ยเดียวเฮ้ยเดียวเ Hey, happy, happy birthday! Happy, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you!